เมื่อคุณเริ่มเงียบ โลกของเขาจะเริ่มดังขึ้น มีบางช่วงในชีวิตที่คุณอาจเคยให้มากเกินไปกับคนที่ไม่เห็นค่า คุณยอมเปลี่ยนตัวเอง ยอมลดระดับ ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหันมามอง แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความเฉยชา ความเย็นชา และคำพูดที่เหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่รู้ไหม ความจริงแล้ว คนที่เคยชินกับการได้รับ มักจะไม่รู้เลยว่า สิ่งที่พวกเขาได้รับนั้นมีค่ามากแค่ไหน จนวันที่มันหายไป วันที่คุณเริ่มไม่โทรหา วันที่คุณไม่ทัก วันที่คุณไม่ยื่นมือช่วย วันที่คุณวางเฉยและนิ่งพอ นั่นแหละ คือวันที่เขาจะเริ่มได้ยินเสียงความเงียบของคุณ เสียงที่เคยคิดว่าไม่มีความหมาย กลับดังขึ้นในใจเขาแทบทุกวัน เพราะมนุษย์มักไม่รู้ค่าของแสง